โอเคโอเคอ่ะสงวนจริงจัง
หรือตลกไปละ
พร้อมแม่เริ่มค่ะ
เออ 3 2 1มาอ่ะ
มองตรงแล้วลูกมองตรง
อันนี้เอาปอขาเป็นไงคะผ่านมาครึ่งทางแล้วเนอะ
อัปเดตหน่อย
ใช่ค่ะก็
สำหรับการ
เป็นมิสเวิลด์
6 เดือนแล้ว ก็รู้สึกเวลาผ่านไปไวมาก แล้วก็ เริ่มที่จะคิดแล้วว่าอีกเหลือเวลาอีก6 เดือนต้องใช้เวลาอย่างคุ้มค่า แล้วก็อยากทำอะไรก็คือให้รีบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีอะไรที่
ภารกิจที่เราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนางงามมันมีสิ่งอะไรที่ยังทำแบบมันเก็บไปอีกเยอะไหมครับ ที่เราอยากทำเลย
หมายถึงว่าเก็บไว้ทำหรือว่า
หมายถึงว่าที่เราจะทำอ่ะมันยังมีอีกเยอะไหม
ความจริงโอปออยากเดินทางเยอะขึ้น เพราะว่าเราผ่านมาครึ่งครึ่งทางแล้วแต่ว่ายังมีอีกหลายประเทศเลยที่ยังไม่ได้ไป แล้วก็อยากไป แล้วก็ไปเยี่ยมโรงพยาบาลไปเยี่ยมเด็ก ๆ แล้วก็ไปดูว่า partner ของทาง Miss Organization เองเขามีอะไรให้เราได้ทำบ้าง แต่ก็คงจะเน้นไปในทางของcharity แล้วก็เน้นไปในเรื่องของโครงการเหมือนเดิมค่ะ แต่หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนๆผู้เข้าประกวดประเทศอื่นที่เราเจอปีที่แล้วเนอะแล้วก็ได้ support โครงการอื่นๆของเขาด้วย
ครึ่งทางที่ผ่านมามีอะไรที่ท้าทายที่สุดสำหรับเราบ้างที่เราแบบว้าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีไปประมาณ
ท้าทายที่สุดโอปอลคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการ เหมือนตอนแรกที่เราบอกก็คือเราอยากที่จะเป็น คนที่เป็นเหมือนสะพานในการ นำสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้จากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ lab research ในเรื่องของ การดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรือว่าเป็น foundation อะไรที่เรารู้สึกว่าสามารถที่จะนำกลับมาเป็น initiative หรือว่าเป็น innovation ที่ช่วยคนในประเทศเราได้ หรือว่าอะไรของไทยที่เราอยากจะนำไปโชว์ให้ชาวโลกได้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าบางอย่างอาจจะมีในเรื่องของ เทคนิคที่เราไม่ได้เป็น expert ในด้านนี้เนาะอย่างในเรื่องของแบบการรักษามะเร็งที่เราพยายามที่จะคุยกับคุณหมอทั้งสองสามสี่ห้าประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยากตรงนี้แต่ว่าก็หวังว่าในเรื่องของ connectivity ที่หลังจากนี้เราทำงานกับทาง True ก็จะมีคนมาช่วยอีกแรงนะคะก็คิดว่าคงทำงานง่ายขึ้นค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเราเป็นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการช่วยประสานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของเริ่มแบบเริ่ม jet lag บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูไม่
อ๋อ
jet lag เลยก็คือบิน4-5 เดือนก็คือปกติ แต่ว่าเหมือนจะมีช่วงที่เราจะต้องแบบทำงานเสร็จแล้วบินเลยแล้วไม่ได้นอนแบบวันสองวันอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบตารางรวนบ้าง แต่ว่าอันนั้นก็เป็น resolution ของปีใหม่ก็คือดูแลสุขภาพด้วยปีนี้ใช่
ปีนี้มี plan เป็นกี่ประเทศนะคะเท่าที่ทราบอะโอปอ
เท่าที่ทราบเดี๋ยวทริปต่อไปนี้จะประมาณที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือ3-4ประเทศค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีซึ่งจะเป็นโซนแถบเอเชีย แล้วก็เดี๋ยวคงมีไปแถบยุโรปอีกก็คืออังกฤษต้องไปอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีเป็นแถวแถวโปแลนด์นี้ด้วยค่ะ เพราะว่า วันก่อนเพิ่งเจอคาโรลีนาก็คือ Miss World สองคนก่อนหน้านี้จากโปแลนด์ก็คิดว่าคงได้ไปทำอะไรด้วยกันในโปแลนด์ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวรอ confirm
เห็นแล้วสุดโอปอไปโผล่เวทีประกวดในต่างประเทศด้วยใช่ไหมที่เราไปร่วมเป็น
ค่ะ
ค่ะ
โค้ชเป็นอะไร
ก็ไปด้วยค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือต้องไป crowning ให้กับประเทศอื่นๆซึ่งก็ สนุกดี แต่ว่าในขณะเดียวกันก็รู้สึกแบบว่าเออไม่ได้คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นทุกครั้งที่ไปก็จะเห็นผู้เข้าประกวดทุกคนแล้วก็นึกถึงตัวเองตอนประกวดว่าเออเคยผ่าน moment นี้มานะคะแล้วก็พยายาม support เขาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ จะบอกผ่านเพื่อนตลอดว่าเออถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ
มันจะมีงานหนึ่งที่รวมสามสาวจากสามเวที
อืม
ค่ะ
Miss World Miss Universe แล้วก็
ที่ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
แล้วก็ Miss Grand
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะ
International ใช่
อืม
ที่จะไม่
เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยของวงการ
นานๆทีจะได้
หาดูได้ย
นางงาม
เห็น
จะได้เห็นค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้ว
ากอืม เออ
<laughs> ดีใจมากๆที่ได้ไป เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าเป็นการรวมตัวของสาวๆจากสามเวทีที่เป็นเขาเรียก Grand Slam ใช่ไหม
แกรนด์สแลม
อืม
ไม่อายเป็น Grand Slam แล้วก็เป็นคนที่ inspiring ก็คือ Catriona แล้วก็ TJ ก็คือเราได้คุยกับเขาเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ไม่แปลกที่เขาจะมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ได้รับพลังบวกจากเขาเยอะรวมถึงได้เป็น MC ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ตอนแรกหนูท้าทายมาก เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าอย่างแคทเนี่ยเขาเป็นคนแบบ energy เยอะเขาเป็นแบบเป็น
สตรี
professional แบบ presenter แล้วอะค่ะ ตอนแรกเราก็แบบอุ๊ยเราจะไหวไหม แต่ว่ากลายเป็นว่าทั้งสองคนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกลัวเลยแต่ทุกคนแบบ uplift เราว่า you ทำได้ you เขาจะถามนอกไมค์ตลอดว่าแบบ you โอเคไหมหรือว่าต้องการที่จะแบบเปลี่ยนอะไรหรือว่าให้ฉันช่วยอะไรไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะที่ดีใจที่ได้ไปทำตรงนั้น
เหมือน feedback กลับมาหาองค์กรก็เหมือนกับในฐานะที่เราไป
แล้วเราชอบมาก
represent ต่างประเทศเราไปร่วมจอยของก็เหมือนเรา connecting อะไรอย่างเงี้ย คือเขาโยนคำถามอะไรมาเราก็สามารถโต้ตอบกลับไปกลับมาได้
มืออาชีพ
ก็พยายามให้เหมือนเป็นการพูดคุยเป็น conversation เราก็ไม่อยากให้มันแบบ serious เกินไปหลายครั้งเพราะว่าเราก็ตอบคำถามนางงามมาเยอะแล้ว เราก็อาจจะติด pattern นางงามจากด้วยหลาย ๆ ปีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายามที่จะคุยให้มีความ relax แล้วก็เราพยายามเก็บ detail ว่าเราไปแต่ละประเทศเขาอยากให้เราเห็นอะไรเขาพาที่จะ present อะไร บางอย่างเราก็อาจจะถามเพื่อนว่าเออที่ประเทศคุณเขา culture มันเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจ คนมากขึ้น แล้วเราก็พยายามที่จะคุยเล่นกับทุกคนให้เขารู้สึกว่าเออฉันก็เป็น a part of you นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หนึ่งของเราที่จะต้องให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็น global citizen ที่พร้อมที่จะ fit in กับ culture ของเขาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
เราพอทราบ feedback แล้วว่าแบบการที่ moment ที่สามสาวอยู่ในทีเดียวกันมันสร้าง moment ที่ดีต่อใจให้กับแฟนนางงามทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำหายาก
ก็ดีใจค่ะที่อย่างที่บอกว่าได้เป็นหนึ่งใน moment ที่แฟนนางงามมองว่าเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ถามว่าชอบไหมก็ ทุกคนก็ต้องชอบอยู่แล้ว เวลาเราทำอะไรที่ได้ feedback ดีๆอะไรเงี้ยเรา happy อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าhard work pays off คือสิ่งที่เราพยายามทำมาให้มันออกมาดีที่สุดในแบบของเราเนี่ย
ค่ะ
มันได้สัมฤทธิ์ผลให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็ดีใจที่นอกเหนือจากแฟนๆในไทย แล้วยังมีแฟนๆในต่างประเทศที่เขาเห็นศักยภาพในตัวเราแล้วเขารู้สึกว่าเขา ชอบแบบนางงามคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่แบบสร้างความภูมิใจเหมือนกัน
คือ
ช่วงเขาดาวที่ผ่านมาไงล่ะคุณแม่
ยังไง
ไอคอนสยามที่เราไปออก CNN
คือ เอาล่ะเอาล่ะ
เออเป็นไวรัลทั่วโลก
เป็นตัวแทนไทยแลนด์ได้ดีมากเลย
แล้วก็ไปดงไป dance อะไรอย่างเงี้ยไปฝึกซุ่มมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ดีใจก็ความจริงก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ไม่คิดว่าจะแบบ pull off ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นก็คือมีเวลา
อืม
ซ้อมเนี่ยโอปอก็คือซ้อม1วันกับเพื่อนๆเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆมาคอรัสให้
อืม
ก็ไปดึงเพื่อนสมัยเรียนมา แล้วก็บอกว่าเออมาคอรัสให้หน่อย แล้วก็ไปซ้อมกัน1วันคืนวันนั้นก็บินไปอังกฤษกลับมาก็คือซ้อม1วันวันรุ่งขึ้นก็คือโชว์แบบนี้ค่ะคือเราไม่คิดเลยว่ามันจะ
เออ
pull it off ได้ เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นงานใหญ่แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเราก็คุยกับพี่ๆว่าโอเค
อืม
เราก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ขึ้นเวทีแล้วก็ทำโชว์ที่แบบน่ารักน่ารักอยากให้แฟนๆดูได้อีกเมื่อไหร่ เราก็ดีใจมากแล้วก็ในส่วนของ CNN ก็เป็นความโชคดีที่ เขามาจัดที่ประเทศไทย แล้วเราก็มีโอกาสให้ถูกรับเชิญไปเป็นคนที่ไปพูดคุยกับเขาเพื่อเป็นสีสันเป็น a little insight เกี่ยวกับประเทศไทยจากคนไทย แล้วก็เรามีโอกาสได้ไป represent ที่ Miss World เขาก็คิดว่าเออน่าจะสามารถ represent ประเทศไทยอีกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ เหมือนออกสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีคนแซวว่าเป็นแก้วเป็นแสงในประเทศไทยอะไรแบบนี้
นั่นแหละ
ดีใจอะค่ะดีใจ เพราะว่าเออคือศัพท์นางงามนี้เขาแบบ create ดีเนาะแต่ละอย่างอะไรแบบเนี้ย
แล้วนางงามมงฟ้าคนนี้อยากทำอะไรอีกครับเพราะว่าทำมาเต้นแล้วร้องแล้วเป็นพิธีกรแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจะ
เออ ทำทุกอย่างแล้วพิธีกร
เก็บหมดเลย
ก็อยากเป็นนักข่าวค่ะ
ไม่เป็นไรเต็ม เต็มมาดิ
อยากแย่งงานนักข่าวแจ็คเก็ตเสื้อสีน้ำตาล
ไม่เป็นไรดีกว่า ยุ่งเลย
ว้าย
อย่ามาเลยยุ่งลูก
คิวเต็มแล้วนะข่าวเต็มแล้ว
เต็ม
จะมีอะไรที่อยากทำอีกไหม
หนูก็ความจริงหนูก็ได้ทำแต่ว่ามันได้ทำแบบปะปายอย่างร้องเพลงเราไปร้องแต่ว่าเราไปร้องในโอกาสที่นางงามอยากไปโชว์อะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆได้เห็น
รับเชิญ
เราก็ไปเราก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมแบบจริงจังเราไม่ได้มีการเรียนเทคนิคจริงจัง แต่เราทำออกมาให้ดีที่สุดที่ความสามารถเราตอนนี้ แต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำให้จริงจังไปเพราะว่าชอบดนตรีอยู่แล้วถ้ามีเวลาเราอยากกลับไปเรียนดนตรีใหม่อยากกลับไปทำอะไรใหม่แล้วก็ acting เราก็ไม่เคยเราก็อยากลองทำอะไรที่ challenge ขึ้นมา เพราะเรารู้ว่าเออสุดท้ายแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการทำงานต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากทำตรงนี้
เห็นมันเหมือนมี
เอ้ย
ขออะไรขออะไรขออะไร
ข่าวว่า
มีหมอ
โปรเจกต์
มีหมอดูทัก
เออฮอลลี
เราจะได้ไป
ฮะ
วูด
เล่นหนังฮอลลีวูดอะไรนั่นน่ะ
หมอดูคนไหนหนูจะ
มีหมอดูทัก
เออมีคนทัก
ไปดูใหม่
เขาทำนายดวงโอปอ
เขาทำนายดวง
ทำนายดวงหนู
จริงเหรอ
โอปอว่า
ไว้
คะอันนี้
ปีนี้จะได้ไปฮอลลีวูดใช่
ไม่ได้สร้างเรื่องเพื่อหลอก
คิดโกอินเตอร์
มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหม
ถามใช่ไหม เอ้ยเราไม่ international เหรอ
หรือว่าหนูซ่อน hidden อะไรไว้จ๊ะ
เออ
เออ hidden agenda เหรอ
เออ
เออ
ถามคนนี้เลยค่ะนี่
เฮ้ย
นี่คุยไว้ไหมโปรเจกต์เพราะว่าวันนั้นที่หนูไปของโอตาเนี่ยตอนนั้นใครมาทับทับทาม
อ้าวมีพยักหน้าแล้ว
อ่า
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกระทบไหล่เจมส์แคม
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะพูดมาลูก
รอน
ใช่ใช่ก็ดีโอ้ยแหมอยากฟังเลยนะทีนี้
เออ
ก็มีเจอผู้ใหญ่บ้างค่ะมีเจอแบบ
เอาล่ะ
มีเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเบื้องหลังเนาะเพราะปกติเราจะเห็นเบื้องหน้าอย่างเดียว แต่ว่าตอนที่เราได้ไป LA เรามีโอกาสได้เจอคนที่อยู่เบื้องหลังแบบmasterpiece ใหญ่ๆ ของวงการฮอลลีวูดแล้วก็ดิสนีย์แล้วก็20th Century อะไรเยอะมากแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้อย่างน้อยทำความรู้จักกับเขาแล้วก็ได้คุยกันอะไรบ้าง
ขอใหม่จะเลือกตั้ง
ก็ดีใจที่ได้ไปอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็หวังว่าจะนำไปสู่โอกาสดีๆในอนาคตเพราะว่าถ้ามีก็อยากไป
ตะคริวได้ใช่ไหม ตะคริวได้ใช่ไหม
เราสามารถที่จะจัดตารางให้ได้อยู่แล้ว
พวกพี่รอเลยนะพวกพี่รอเลยนะ
วันที่ 8
เรา
โอปอ
ไปกันหนูเหรอ
เออ
วันที่ 8ใกล้เลือกตั้งแล้วลูก
สุดท้าย วันที่8 กุมภาพันธ์อยากให้เชิญชวนรณรงค์เลือกตั้ง
เชิญชวน
แล้วก็ว่าเห็นมีการต้อง
ค่ะ
rearrange schedule เพื่อที่จะเหมือนแบบมากลับมาใช้สิทธิ์ในเมืองไทย
ใช่ค่ะ เพราะว่า ตอนวันที่โอปอเนี่ยไม่ได้บ้านโอปออยู่ภูเก็ตแล้วก็เราต้องมาเลือกตั้งล่วงหน้าที่กรุงเทพเพราะว่าความจริงแล้วโอปอมีแผนที่จะบินไป ตั้งแต่วันที่31แล้วก็อยู่ยาวไปเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทริปต่อไปคือประมาณ3-4ประเทศ แล้วก็ บอกเขาว่าเออ แบบมันอาจจะด้วยตารางด้วยอะไรทุกอย่างมันก็ค่อนข้าง last minute มากๆแล้วก็บอกเขาว่าเออเราต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะ ขยับอะไรได้ไหมเพราะว่าทางเขาก็มีตารางของเขาเหมือนกันแต่เราก็บอกว่าเออฉัน willing ที่จะ บินนะก็คือบินเช้ามาแล้วก็เย็นก็ไปอีกเขาก็ไม่มาขอแค่ให้ได้มาทำตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนตารางนิดหน่อยแล้วก็ได้ไปอะไรเงี้ยแต่วันที่8ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะเพราะเชื่อว่า หลายๆอย่าง ในบ้านเราทุกคนอยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทุกคนอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นในฐานะประชาชนที่สุดท้ายแล้วคือคนที่ต้องมา face ทุกอย่างเพราะว่าเราคือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ แต่ว่าก็ยังอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในเสียงของตัวเอง เพราะว่าอย่างน้อยแล้วในการที่คือทุกคนก็อาจจะกลัวนะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้จริงไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นอย่างที่หวังหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีทางรู้ด้วยถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการเอาเสียงตัวเองออกมา เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมาแล้วอยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง เพราะว่าโอปอเองก็จะออกไปเหมือนกันแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นทุกคนออกไปใช้เสียงแล้วก็สร้างพลังด้วยกัน
โอปออยากได้นายกแบบไหนคะขอคำถามสุดท้าย
What kind of leader you think หรอโอเคไม่เหมือนคำถามอันนี้เลย แต่ว่าก็คงเป็นโอปอต้องบอกก่อนว่าโอปอเชื่อว่าอย่างที่บอกหลายๆคนนะมีหลายอย่างที่อยากให้เปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แบบที่ต้องการ บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่โอปอต้องการ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไร you ต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่ you อยากจะทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเพื่อใคร มันต้องเพื่อคน มันต้องเพื่อประชาชน มันเพื่อทั้งประเทศรวมกัน มันทั้งตัว whole country มันทุกคน มันคือ structure มันคือสังคม มันคือทุกอย่างที่จะ shape คำว่า Thailand ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากได้คนที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้ มีvision ในเรื่องนี้ แล้วก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า
โอเคเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตถ่ายภาพ